สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ขออภัยสีจืดไปนิดนึงพอดี ไปลดค่าแสงมันโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้มีราคาพิเศษให้นะครับ ก็คือลดค่าครูให้นั่นเองวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับ ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้ครับ ใครอยากช่วยค่ายาก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาถาม มามาได้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันคลิปนี้เป็นการพยากรณ์กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นเดือนที่สองของปี ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง แต่ นี่เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ อี พี แรกพยากรณ์ไปแล้วนะครับ อังคารกับอาทิตย์ ใครอยากฟังย้าย ย้อนกลับไปฟังดูได้ที่ดาวย้ายนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สอง พยากรณ์ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวเกต เรียงตามลำดับย้ายราศีนะครับ จุดกำเนิดนะครับ ตนุราศีมีนอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ ค่อนไปเกือบเหนือแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ดาวราหูกับดาวเกตกลุ่มหลักในเดือนนี้เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวศุกร์ดวงแรกครับ เอาดาวประจำตัวบอกไปแล้วเนาะอ่ะดาวศุกร์ดวงแรกนะครับ ก็คือเข้าสู่ราศีมังกรหรือมะกรวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ได้ตำแหน่งเทวีโชค อันนี้ต้องบอกก่อนว่า โหราศาสตร์ไทยเราจะตีกันเองว่า บางคนก็บอกว่าไม่มีหรอกตำแหน่งเทวีโชคเนี่ยมันบางคนก็บอกว่าเป็นยาจกโชค บางคนก็บอกว่า ไม่มีมันอุปโลกขึ้นมาเฉยๆแต่จริงมันมีแต่ราชาโชคไม่มีเทวีโชคเนี่ยครับ คือตัวผมเองอ่ะเรียนมามีเทวีโชคนะครับ แต่ว่า คำพยากรณ์ก็จะด้อยกว่าราชาโชคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คนไทยเราจะมักจะขัดแย้งกันเองอ่ะนะครับ ในชาติเราเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ถ้าคุณรู้ดวงคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่าในดวงของเมืองไทยเนี่ยเขาเจาะจงให้เราตีกันเอง อยู่ในเรือนธนูคือภพสุภะนะครับ ตีกันเองหมายความว่า เราคิดต่างกันได้ แล้วก็อาจจะมีการเถียงทะเลาะกันบ้าง แต่ให้อยู่ในประเทศเท่านั้น ห้ามไปตีกันกับต่างประเทศ เพราะว่า คนไทยอ่ะเขาออกแบบมาดีว่าให้ดู คือมันจะไม่ลายไปกว่าดวงที่เรามีอะครับ ดังนั้นเนี่ยพฤหัสกับเสาร์กุมกันจึงลายมากครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะตีกันในประเทศแต่ยังไงก็ไม่เหนือรัฐธรรมนูญ พูดง่ายๆว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับพระแก้วมรกตคุ้มครองประเทศนี่ครับ ที่เราชอบพูดว่ามีผีบ้านผีเมือง คอยคุ้มครองประเทศสยามเราอยู่หรือไม่ก็พระแก้วมรกตอะไรประมาณนี้แล้วก็ตามจริงมันเป็นรัฐธรรมนูญด้วยนะครับที่คอยปกปักรักษาแต่มันจะมีการขัดแย้งอย่างที่บอกไปพฤหัสกับเสาร์คือการขัดแย้งกันครั้งยิ่งใหญ่อย่างรุนแรงก็จะมีตามหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนาะก็จะเกิดปัญหาทุกครั้งเมื่อดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเกาะกลุ่มกันเมื่อใดก็ตามเขาเรียกว่าเปลี่ยนยุคนั่นเองนะครับ ก็จะเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นประจำเนาะแต่ว่าก็ยังอยู่ในการควบคุมสถานการณ์ได้ไม่งั้นประเทศไทยมาเดินมาไม่ถึงปัจจุบันนี้แน่นอนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยพระหัสบดีเนี่ยเขาให้เป็นเกษตรกลุ่มดาวเสาร์เอาไว้ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าดาวเสาร์คือคนส่วนใหญ่ พฤหัสกลุ่มก็แปลว่าต้องอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบนะครับต่อให้คุณจะคิดต่างคิดอะไรก็ได้ประเทศไทยไม่เคยว่าแต่คุณต้องอยู่ใต้กฎรัฐธรรมนูญก็แค่นั้นเองเนาะนี่คือความหมายที่บอกว่า คนไทยมักจะตีกันบ่อยตีกันประจำโดยเฉพาะเรื่องการเมืองเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวการเมืองด้วยนะครับทีนี้พอมาเป็นเรื่องของเทวิโชคกับราชาโชคก็ตีกันในเรื่องของโหราศาสตร์เหมือนกัน อาจเถียงกันตั้งแต่ระบบนิรายนะกับราฮิลีเนาะแล้วก็ตีกันกับ สุริยญาตนะครับของไทยเราแต่เอาเป็นว่าเราใช้แบบสุริยญาตแล้วกันเพราะว่า คนไทยไม่ยอมรับแบบราฮิลีนะครับแต่ตามจริงอ่ะผม ส่วนมากจะจะเน้นไปทางราฮิลีมากกว่าเพราะผมคิดว่ามันตรงกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรใช้สุริยญาตได้เหมือนกันแต่แค่ ข้างในอะครับข้างในไส้ชะตาหรือนวางอะครับมันจะ เอ่อผมว่าของราฮิลีมันจะตรงกว่านะครับของสุริยญาตจะจะตรงหมายถึงว่าก็ก็เท่ากับภายนอกไม่มีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงราศีจักรเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับดวงผมนะคือเป็นคนโชคดีหน่อยคือตั้งยังไงก็เหมือนเดิมนะครับแต่มีบางคนเนี่ยเกิดปลายราศีดังนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนราศีได้อะไรเงี้ยครับถ้าเผื่อผูกแบบคนละสายกันเนี่ยอย่างนั้น มันก็จะเกิดเรื่องใหญ่ทีเนี้ยก็จะต้องมีการสอบลัคนาวุ่นวายไปหมดแต่เอาเป็นว่าผมจะไม่เถียงใครเอาสุริยญาตนั่นแหละอืมตอนครั้งแรกอะผมใช้ลาฮิลีแล้วเขาทักกันว่าทำไม ลัคนาไม่ตรงผมก็ฟาดกับเขานานมากคือแรกๆอะเนาะพอหลังๆมาโอ้ขี้เกียจแล้ว คือเถียงไปมันก็ไม่ได้อะไรอีกอย่างหนึ่งคือเสียเวลาเงินเขาอะครับที่มาดูอะอะไรประมาณนี้เพราะเรามีเวลาจำกัดไง ก็คือสามสิบนาทีในต่อการดูครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เสียเวลาของเขาเนาะเขาบอกราศีไหนแล้วก็เปลี่ยนให้เขาก็จบอะไรประมาณนี้ครับเสียเวลานิดนึงเปลี่ยน อ่ะโอเคประมาณนี้ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ย เขาอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคก็ต้องย่อมดีเพราะได้ตำแหน่งอย่าลืมว่ามีเกษตรก็มีประมี เอ่อราชาโชคก็ต้องมีเทวีโชคสำหรับผมคิดนะอ่ะดังนั้นเนี่ยมีเกษตรต้องมีปะมีอุดก็ต้องมีนิดอย่างเงี้ยครับดังนั้นมีราชาโชคก็ต้องมีเทวีโชคอันนี้คือความคิดเห็นสำหรับผมเท่านั้นเนาะจะมีไม่มีจะใช้ไม่ใช้แล้วแต่พอไม่มีผิดเนาะ ก็แค่ไม่มองดาวดวงนั้นก็จบก็คือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นดาวศุกร์เป็นเทวีโชคใน สาชะกับมรณะสาชะลาภะแปลว่าจะมีการติดต่อสื่อสารและได้โชคลาภหมายถึงว่าจะได้รับข่าวจากแดนไกลเพราะมีมฤตยูด้วยนะครับหรือคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยครับ มรณะแปลว่าการเดินทางไกลก็คือโชคลาภจากการเดินทางไกลไปติดต่อกับคนต่างถิ่นแปลว่า อาจจะมีการโยกย้ายหรือมีการเคลื่อนที่ตัวเองเนี่ยออกไปที่อื่นอย่างเช่นเราอาจจะมีการเดินทางแล้วพบปะผู้คนอย่างเงี้ยครับแต่มันก็จะได้ลาภแต่ว่ามันมาจากทางทางใกล้และทางไกลเลยก็แปลว่าเดินทางใกล้ก็ได้ทางไกลก็ได้ มันแล้วแต่คนที่จะได้เดินทางใกล้เดินทางไกลเหมือนไม่เหมือนกันนะครับแต่ลัคนาเดียวกันราศีเดียวกันเนี่ยแต่มันอาจจะบางคนเดินแค่ทางใกล้ก็ได้บางคนอาจจะต้องเดินทางไกลเลยแล้วแต่สายงานเนาะโอเคเพราะว่าบางคนอาจจะจัดอีเวนต์อย่างเงี้ยก็วิ่งใกล้ๆแต่ถ้าเผื่อบางคนแบบ ต้องไปประชุมไปสัมมนาต่างประเทศอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องบินไกลเลยถูกไหมครับอันนี้แล้วแต่ไงโอเคนะจบเดี๋ยวมันเสียเวลาทีนี้เรามาดูต่อที่อังคารกับศุกร์เนี่ยมันได้คู่มิตรไงเลยทำให้การเดินทางครั้งนี้จะได้ลาภได้ผลและอาจจะมีการมีคนช่วยเหลือด้วยนะครับแต่ต้องเดินทางเนาะประมาณนี้ถ้าอยู่กับที่จะไม่มีคนช่วยครับต่อไปดาวพุธนะครับดวงที่สองเข้าสู่ราศีกุมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกเจ็ด ดาวพุธเลื่อนขึ้นไปราศีกุมปุ๊บเนี่ยจะตกเรือนวินาศ ดาวพุธตกวินาศเนี่ยไม่ค่อยดีถ้าตกอริดีแต่ตกวินาศไม่ดีนะครับตกมรณะก็เฉยๆแต่เอาเป็นว่าวินาศไม่ค่อยดีเพราะว่าดาวพุธเนี่ย เอ่อมันเป็นดาวแห่งการพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับหรือการเข้าสังคมแต่ไปอยู่เรือนวินาศเลยทำให้มัน drop ลงนะครับดาวพุธตัวนี้จึงหมายถึงไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยพูดคุย เงียบนะครับมันแบบเข้าเข้าไปปุ๊บก็เงียบเหมือนกับดอกพิกุลจะร่วงเนี่ยครับกลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากเนี่ยก็เลยแบบไม่ค่อยพูดก็เลยหมายความว่าการไม่พูดการไม่สื่อสารกันทำให้เกิดปัญหาครับเพราะอะไรรู้ไหม อย่างเช่นถ้าเป็นแฟนกันแล้วไม่พูดอ่ะโกรธงอนไม่พูด อีกฝั่งหนึ่งก็จะเข้าใจผิด คิดเองเออเองได้พอคิดเองเออเองปุ๊บก็ลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วมันผิดพลาดได้เพราะจากการไม่พูดกันนี่แหละครับอ่าดังนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรแต่อาจจะต้องมีระยะเวลาที่หมายถึงว่าเวลามันแล้วแต่คนไง มันมีสองประเภทหนึ่งคือมีปัญหาปุ๊บเงียบ แล้วก็ถอยออกมาก่อน เพราะว่าถ้าคุยตอนนั้นคือแตกหักอย่างเดียวคือพูดง่ายๆว่าเลิกกันได้เลยนะบางคนเนี่ยนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นคนใจร้อนมาก ถ้าเวลาทะเลาะกันปุ๊บแล้วถ้าเผื่อ คือมันจะต้องจบให้ตอนนั้นนะครับหมายถึงว่าทุกอย่างต้องเคลียร์ตอนนั้น จะห้ามห้ามห้ามห่างถ้าห่างเมื่อไหร่นี่คือยิ่งของขึ้นนะครับคือโวยวายคือแบบไม่ไม่โอเคอ่ะอ่ามันแล้วแต่คนบางคนบอกว่าหยุดก่อนขอฉันคิดก่อนอ่ะแยกกัน อารมณ์เย็นลงค่อยมาคุยกันก็ได้ หรือบางคนก็ใจร้อนเหมือนผมก็คือต้องเถียงต้องเอาชนะต้อง จบก่อนตอนนั้นแล้วก็ให้มันจบไปเลย หมายถึงว่าอาจเอ่อคำคำว่าจบไปเลยหมายถึงไม่ได้หมายถึงเลิกกันแต่หมายถึงว่าให้ปัญหานั้นมันถกเถียงแล้วจบไปเลยคือเป็นคนขึ้นง่ายลงง่ายครับเข้าใจปะหมายความว่าเป็นคนที่อารมณ์ปีดง่ายแต่ก็พอเถียงไปสักพักหนึ่งมันมันรู้สึกว่าเหมือนเราคิดได้ครับคิดอะไรบางอย่างได้อาจจะผิดเองอาจจะอะไรเองอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะแบบเขาผิดนั่นแหละแต่เขายอมรับอ่ะก็แปลว่าก็จบอย่างเงี้ยครับก็คือความสัมพันธ์นั้นก็คือโอเคยังอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ยัง เอ่อมีความงอนอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเราแบบเป็นคน มันแล้วแต่คนเนาะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เกิดปลายธาตุแล้วดาวประจำตัวไปตกปลายธาตุด้วยเลยทำให้เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ งี่เง่าอะครับเออประมาณนั้นแต่ก็เป็นคนที่ไม่ชอบคนงี่เง่าเหมือนกันคือแบบเป็นคนประเภทเดียวกันไม่ไม่คบไม่รอดอะพูดง่ายอะไรประมาณเนี้ย อ่ะประมาณนี้แล้วแต่คนเนาะอันนี้แค่แชร์ให้ฟังว่ามันมีคนสองอยู่ประเภทเนาะก็คือไม่ไม่แบบที่หนึ่งก็แบบที่สองไม่แบบที่สองก็แบบที่หนึ่งเนาะครับไม่มีแบบที่สามเนาะอ่ะทีนี้ เรามาดูดาวพุธเนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนปัตตนิใช่ไหมครับก็ปัตตนิวินาศปัตตนิวินาศกับพันธุวินาศ ก็แปลว่า ไม่ได้อยู่ต่างเอ่อต้องไปต่างถิ่นไม่ได้อยู่ที่เดิมเหมือนกันเพราะว่าคู่ก็ไปด้วยก็หมายถึงว่า ถ้าตีไปในทางที่ดีหมายถึงการไปเดทไปฮันนีมูนไป ท่องเที่ยวด้วยกันถือว่ามีความสุขลาภาก็คือมีความสุขนะครับวินาศก็คือต่างถิ่นเพราะถ้าไม่ไปจะกดดัน หมายถึงมีเรื่องกดดันมีเรื่องความเครียดเข้ามานะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสารอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงไป ต่างถิ่นต่างประเทศนะครับเที่ยวอะไรแบบนี้พันธุวินาศก็คือไม่อยู่บ้านเนาะดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าไปเที่ยวอ่ะดีนะมันจะได้แก้ดวงมันจะได้ไม่ต้องอึดอัด นะครับมันจะได้มีการปล่อยวางเกิดขึ้นไม่มีการมาทุ่มเถียงมาทะเลาะกันเนาะ ดาวพุธก็จึงหมายถึงเป็นการพูดพูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆไม่ใช่พูดอันซ้ำซากถ้าอยู่ที่เดิมมันจะกดดันและพูดซ้ำซากเพราะดาวเสาร์ในเรือนวินาศมันทุกข์นะครับอืม ดาวเสาร์เคยบอกหลายครั้งแล้วว่า ถึงมันจะมาจากลาภาก็ตาม แต่ตายโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ดังนั้นเสาร์อยู่ในวินาศแปลว่ามันทุกข์กับ ปัญหาที่มีแต่มันก็สามารถปล่อยวางได้ก็หมายความว่าถ้าไปเที่ยวมันก็คือปล่อยวางทุกอย่างก็จะขยับขจัดออกจากใจของเราออกไปค่อยๆลบล้างออกไปมันก็เลยทำให้เราอะโอเคดีขึ้นรู้สึกว่ามันมันไปต่อได้อะไรประมาณนี้เพราะมันเป็นอะไรที่หนักอึ้งมากถ้าดาวเสาร์ในเดือนวินาศเนี่ยมันกดดันสุดๆนะครับ เพราะว่าวินาศคือกดดันดาวเสาร์คือทุกข์ทุกข์กับการกดดันก็แปลว่ามันอมทุกข์อมเศร้าไปเลยนะครับดังนั้นต้องระวังเนาะ ก็มีการเดินทางแล้วจะดีครับจะได้มองเห็นอะไรใหม่ๆให้เราได้คิดได้คิดแล้วแบบเลิกคิดในสิ่งที่มันมีมีอยู่แล้วไปคิดกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแทนเนาะเขาเรียกว่าโฟกัสนั่นเองโฟกัสสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วมันจะทำให้ลืมของเก่าได้ ต่อไปดาวสุดท้ายคือดาวเกตครับดาวเกตเข้าสู่ราศีมีนวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดดวงสุดท้ายดาวเกตกุมดาวราหูกุมลัคนาด้วยหมายความว่า ราหูเนี่ยเวลากุมรักใครเนี่ยมันจะหมายถึง ระวังการไปที่ที่ไม่ควรไปหมายความว่า สมมติว่าเราเคยเดินทางเนี้ย แต่อยู่ดีบอกว่าเออไปทางลัดดีกว่าอย่า ไม่เอา ราหูกุมรักเนี่ยความคิดมันจะมืดมนนิสัยจะเปลี่ยนไปและรวมถึงร่างกายเราจะจะเปลี่ยนไปด้วยเช่น เอ่อใครอ้วนจะผอมใครผอมจะอ้วนแล้วก็ความคิดมันจะแปลกประหลาดมันจะพิสดารนะครับความคิดนี้เราเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเราคือพูดง่ายๆนะคนอื่นเขาจะลงความเห็นกันว่าเธอเปลี่ยนไปนะอย่างเงี้ยครับแต่พอเวลาราหูออกปุ๊บเราก็จะรู้ตัวรู้สติเหมือนตอนนี้ราหูมาบังบังทัศนคติทุกอย่าง ดังนั้นวิธีการแก้นะครับเนี่ยใกล้จะตรุษจีนแล้วเนี่ย กุมภาพันธ์ใช่ไหมให้เราอะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับมันจะมีไฟเนาะเราก็ไปไปจุดไฟจุดธูปโดนควันโดนธูปนะครับมันเป็นหยางราหูเนี่ยเป็นหยินหยินแปลว่ามืดดำแล้วก็จมนะครับเป็นสิ่งที่มันจมมันดาวนะครับทำให้เรารู้สึกเศร้าหมองด้วยแต่พอเราไปจุด เอ่อเทียนจุดธูปเนี่ยครับมันมีควันธูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมีเสียงเพลงมี คนมากหน้าหลายตาทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีการควักไขว่ครับก็คือพูดง่ายๆว่ามีคนเยอะคนเยอะเนี่ยคือหยางแล้วก็ธูปควันเนี่ยเป็นหยางนะครับแล้วก็ไฟก็เป็นหยางด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะไล่ความมืดคือพระราหูออกไปถวายหลอดไฟแต่ต้องไป น้ำมันตะเกียงด้วยนะครับไปเติมน้ำมันตะเกียง อย่างน้อยต้องเติมจะทำบุญหรือเปล่าไม่ไม่ต้องก็ได้แต่ ต้องเติมน้ำมันตะเกียงก่อนนะครับจะไปถวายหลอด ไฟก็ได้หรือไม่ได้ไม่ต้องถวายก็ได้นะครับแต่การเติมน้ำมันตะเกียงควรต้องทำทุกคนเพราะว่าจะได้ไล่ความมืดของพระราหูออกไปนะครับแล้วอย่ากินเหล้าอย่าปาร์ตี้กลางคืนคือพยายามอะครับให้มากินที่บ้านเราวิธีการที่แบบเออมันจะลงแดงนะถ้าไม่ไปกินยังไงก็ไปกินที่บ้านนะครับ กินบ้านของเพื่อนใครเพื่อนมันไม่อย่าไปสถานที่เริงรมย์อื่นเพราะว่าพระราหูคือการคือคุณรู้ไหมว่าคนไทยเนี่ยคิดผิดว่าราหูคือการมอมเมามัวเมาคือการกินเหล้าตามจริงไม่ใช่ครับ ในทางอินเดียนะโหราศาสตร์อินเดียเขาเป็นต้นฉบับเขาบอกว่า พระราหูเนี่ยชื่ออสุรินทราหู อะอะแปลว่าไม่ครับสุรินทราหูแปลว่า ผู้ที่ไม่ดื่มเหล้าอ่ะ หลายคนคงนึกว่าแต่พระราหูดื่มเหล้าหนักเลยนะใช่ไหมไม่ใช่ครับอสูรในของอินเดียเนี่ยไม่ทำอะไรวันๆเนี่ยอยู่บนสวรรค์ด้วยกันในตอนแรกอะครับอยู่ปนกับเทพ ก็โดนพระอินทร์เนี่ยตกแบบเตะตกลงไปอีกชั้นหนึ่งอะครับแล้วมีแผ่นดินรองรับแต่ว่ามันเป็นอีกโลกโลกหนึ่งก็เลยเป็นอสูร เป็นดินแดนอสูรขึ้นมาซึ่งจะปกครองด้วยพระศุกร์นะครับดาวศุกร์คือพระศุกร์นี่แหละ เนี่ยเป็นคนปกครองเหล่าอสูรเป็นครุ อีกอีกฝ่ายหนึ่งคือพระพฤหัสบดีก็คือเทพแต่ว่าศุกร์เนี่ยคือ คุรุของอสูรนะครับ ดังนั้นของโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยเขาจะคิดไม่เหมือนเรา เขาบอกว่าดาวศุกร์เป็นอสูรคือไม่ดีแต่ว่าของเราดาวศุกร์คือดีดีเนาะอ่านะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่เอาเป็นว่าความเชื่อของแต่ละคนไม่ไม่ต้องมายุ่งกันเนาะโหราศาสตร์อย่าตีกัน อ่ะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยแปลว่าอย่าดื่มเหล้าเพราะไม่งั้นพระราหูจะให้โทษนะครับคือพูดง่ายว่าผิดศีลห้าแล้วมันผิดได้ทุกข้อเลยนะระวังนะครับเรื่องของการมอมเมาดื่มเหล้าการเที่ยวเนี่ยลดลงเลยครับปีครึ่งนี้เอาไว้ราหูออกก่อนค่อยโอเคเข้าใจไหมครับอ่ะเพราะว่าทำอะไรมันจะมืดมนไปหมดยิ่งราหูเจอดาวเกตอีกเป็นราหูจอมทัพเนี่ยรับรองว่า ฟาดงวงฟาดงาเต็มที่มันจะหลงตัวเองนะครับราหูเป็นว่าการลุ่มหลงพอมันทับลักแปลว่าหลงตัวเองทำอะไรแบบผิดผิดแผลงๆกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงทำให้ตัวเองเนี่ยตกต่ำ ก็ไม่รู้ตัว พอพระราหูออกไปปุ๊บนี่จะรู้เลยแบบสัจธรรมว่าฉันทำอะไรเนี่ยอืม แต่ข้อดีอีกข้อหนึ่งคืออาจจะบรรลุธรรมก็ได้หมายความว่าพระพระเกตเข้ามาสองเดือนนี้คือกุมภากับมีนาเนี่ย คุณอาจจะบรรลุธรรมก็ได้นี่คือข้อดีแต่ก็มีข้อเสียคือระวังเรื่องของการมอมเมาทุกอย่าง นะครับโอเคประมาณนี้อย่าเสพติดอะไรพยายามปล่อยวางนะครับเพราะมาจากเดือนมินาแปลว่ามันให้โทษและอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังที่เราไม่ทราบก็ได้ด้วยมันจะมาทำร้ายเราได้นะพระราหูเนี่ยนะครับสำหรับราศีมีนเพราะเป็นราศีแห่งธรรมคือพฤหัสอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ